สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ปูจะพาเพื่อนๆนะคะ มาปลูกถั่ว ลันเตานะคะ นี่นะคะ ลักษณะแปลงปลูกของปูปูขุดหลุมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ ขุดหลุมไว้แล้วเดี๋ยวปูจะเอาเม็ด ถั่วลันเตา ลงไปหยอดนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆถั่วลันเตา หวานของปูปูเพาะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปูแช่น้ำไว้นะคะ ก่อนที่ปูจะเอามาปลูกนะคะ ปูทำการแช่น้ำไว้ประมาณคืนหรือ2 คืนนะคะ เพื่อนๆเพื่อให้มันออก หน่อมานิดหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวปูจะทำการเอา ถั่วเนี้ยของปูนะคะ ลงดินนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวปูจะทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ปูจะหยอดไอ้ตัวเม็ดถั่วนี้นะคะ ลงไป หลุมละประมาณ3เม็ดนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ปูจะหยอดเข้าไปประมาณ3เม็ดนะคะ แต่ละหลุมปูจะหยอด3เม็ด3เม็ด3เม็ดไปจนสุดเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวปูจะทำการกลบนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ปูเอาเม็ดถั่วลันเตาลงหลุมเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ หลังจากนี้ปูก็จะเอาฟางกลบนะคะ เพื่อนๆ และนี่ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ปู เอาฟางมากลบเพื่อให้ความอุ่นของ เม็ดถั่วของปูนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศที่นี่ ค่อนข้างจะยังหนาวอยู่นะคะ บางวันวันนี้ยังมีสโนว์ตกเลยค่ะเพื่อนๆ มันตกหลงฤดูนะคะ ปูก็เลย เอาฟางมากลบนะคะ เพื่อให้ อุณหภูมิ ข้างใต้ดินของปูอุ่นนะคะ เพื่อที่ถั่ว ลันเตาของปูไม่ตายนะคะ เพื่อนๆ แล้วปูก็เหลืออีกนิดหน่อยนะคะ เอาไปปลูกในแปลงอีกแปลงหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวปูจะให้ดูนะคะ นั่นนะคะ คือแถวบนสุดนะคะ ที่ปูเอาฟาง กลบไว้นะคะ นั่นก็คือของปู ตรงแปลงนี้มันเต็มปูก็เลยไปปลูกที่แปลงนั้นอีกแถวหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ แปลงนี้นะคะ เพื่อนๆ ปูยังไม่ได้ปลูกอะไรนะคะ เดี๋ยวปูค่อยๆทยอยปลูกนะคะ แล้วก็แปลงข้างบนอีก เดี๋ยวปูให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะ3แปลงข้างล่างที่ปูปลูก มองจากมุมด้านบนนะคะ ก็จะเห็นในลักษณะแบบนั้น แปลงกลางนะคะ ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะคะ ส่วนแปลงที่1นะคะ ที่ปูฟางกลบนั้นก็คือเป็นถั่วลันเตาที่ปูปลูกไว้ แล้วก็ แซลมอนเบอร์รี่นะคะ แล้วก็ แปลงนี้ปูจะปลูกจิปาถะนะคะ ปูจะรวมกันไปหมดเลย เอาไว้แซมผัก บางแปลงของปูมันเต็มปูก็จะมาขยายในแปลงนั้นนะคะ ส่วนแปลงที่2เดี๋ยวปูคิดก่อนว่าปูจะปลูกอะไร แล้วก็แปลงใหญ่นะคะเพื่อนๆ แปลงใหญ่แปลงแรกนะคะ ปูว่าจะปลูกใบผักชีนะคะ เพราะว่าปูมีหอมไว้แล้วตรงปลายนะเห็นไหมคะเพื่อนๆ แล้วแปลงที่สองปูก็จะปลูก หลายผักค่ะ ปลูกผักสลัด ปลูกผักอะไรของปูไปเรื่อยนะคะ เพราะว่ามันแปลงใหญ่นะคะเพื่อนๆ แล้วแปลงนี้นะคะ ปูก็ จะปลูก ปูยังไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าปูจะเอา ผัก อย่างอื่นมาแซมต้นหอมของปูนะคะ ส่วนแปลงข้างบนสุดนี้ปูให้เคนเขาลงดอกไม้ไปแล้วค่ะ ดอกดาเลียนะคะ สวยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเวลามันออกดอกแล้วปูจะถ่ายเพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แปลงผักตอนนี้ปูกำลังเริ่มทยอยปลูกแล้วนะคะ เพราะว่ามันเข้าเดือน เมษาแล้วนะคะ ปูก็จะเริ่มลง เม็ดกล้าไว้นะคะ โอเคค่ะ ปูลืมไปค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มันจะมีอีกแปลงหนึ่งนะคะ ข้างๆกรงไก่นะคะ เดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆเดินไปดูนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ ตะวัน ตกดินแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่มันยังไม่มืดนะคะ เดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ แปลงนี้จะเป็นแปลงราสเบอร์รี่กับแซลมอนเบอร์รี่นะคะ เพื่อนๆมันกำลังแตกค่ะ แล้วก็เห็นไหมคะแปลงผักแปลงนี้นะคะ แปลงยาว ปูก็จะไว้ปลูกพวกฟักทองพวกผักต่างๆอีกนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็อันนั้นก็คือจะเป็นพวกบลูเบอร์รี่นะคะ ตอนนี้มันยังดูไม่ค่อยสวยนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าอากาศมันยังหนาวอยู่นะคะ องุ่นก็ยังไม่ออกใบนะคะ แล้วก็กระถางตรงนั้นก็คือจะเป็น สตรอเบอรี่นะคะ ตรงนั้นปูยังไม่ได้ทำอะไรกับมันนะคะ เพราะว่า รอให้ องุ่นปูออกใบก่อนนะคะ แล้วก็ส่วนสตรอเบอรี่ ปูว่าจะ ขยายมันอีกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวรอให้อากาศมันอุ่นกว่านี้หน่อยนึงนะคะ รอประมาณสักปลายเดือนเมษายนนะคะ เพราะว่าปีนี้มันหนาวค่ะ มันยังไม่เลิกหนาวเลยค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ วันนี้ปูจะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าแปลงผักปูจะเริ่มลงผักแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆมาคอยติดตามดูอีกทีหนึ่งตอนที่ผักเริ่ม ออกหรือแทงหน่อขึ้นมานะคะ เพื่อนๆ วันนี้ปูให้เพื่อนๆดูนะคะ อากาศข้างบนนะคะ หนาวค่ะ เมื่อเช้านี้ก็ หิมะหลงมาหน่อยนึงนะคะ บางวันก็ลูกเห็บตกนะคะ ดูสิคะ บรรยากาศพบค่ำ ทางนู้นก็มืดครึบมาอีกแล้ว อากาศค่อนข้างจะเย็น ปูได้ยินเสียง เหมือนมีตัวอะไรเข้ามาใน บ้าน โอเคค่ะ คลิปนี้ปูจะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ